ตอบปัญหาธรรม เรื่องนรก-สวรรค์ โดยหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง ผู้ถาม พระพุทธเจ้าบอกว่า ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่การเป็นทหารจำเป็นจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างนี้จะบาปไหมครับ หลวงพ่อ คนไม่ใช่สัตว์นี่คุณ คนถ้าถือว่าเป็นสัตว์ คนนั้นจันไรที่สุด ผู้ถาม หัวเราะ เป็นสัตว์ประเสริฐครับ หลวงพ่อ คุณบอกมาสิ คนเป็นสัตว์ประเสริฐตรงไหน ผู้ถาม มีความคิดดีกว่าสัตว์ครับ หลวงพ่อ แต่ก็มีความโหดร้ายยิ่งกว่าสัตว์ใช่ไหม คุณเคยเห็นปลาฆ่าคนตายกี่คน ผู้ถาม หัวเราะ หลวงพ่อ นี่ ตามศัพท์เขาบอกว่าคนเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่อาตมาถือว่าคนเป็นสัตว์ระยำที่สุด ผู้ถาม หัวเราะ หลวงพ่อ คุณเป็นคนหรือไม่ใช่คน ผู้ถาม หัวเราะ หลวงพ่อ ถ้าเป็นคนเขาแปลว่ายุ่ง ที่ว่าไม่ใช่คนก็คือมนุษย์ มนุษย์นี่แปลว่า ใจสูง ฉะนั้น พวกที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต พวกนั้นเขาเรียกว่าคน เขาแปลว่ายุ่ง แต่มนุษย์ต่างหาก เขาแปลว่าสัตว์ประเสริฐ แต่ที่คุณถามนี่ดีนะ ที่คุณถามว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นของไม่ดี แล้วก็ทหารเกิดมาต้องฆ่าข้าศึก ทีนี้คุณก็ต้องดูนะ ว่าทหารที่ไปฆ่าข้าศึก ฆ่าเพราะความโกรธแค้นเป็นส่วนตัวหรือ ไหนตอบมาสิ ผู้ถาม ฆ่าตามหน้าที่ครับ หลวงพ่อ หน้าที่เขาบอกว่ายังไง ลองว่าให้ฟังสิ ผู้ถาม ป้องกันประเทศชาติครับ หลวงพ่อ ถูก คุณบอกว่าต้องฆ่าตามหน้าที่ แต่ว่าเท่านี้ยังไม่เข้าใจนี่ แต่ความจริงฉันเข้าใจ แต่เพื่อความเข้าใจของคนอื่น ทหารที่จะฆ่าข้าศึก ก็เพื่อรักษาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และปวงชนชาวไทยใช่ไหมล่ะ ทีนี้การฆ่าที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้น ต้องฆ่าโดยเจตนา มีจิตโหดร้าย หวังมุ่งทำลายด้วยเรื่องส่วนตัว อันนี้บาปมาก แต่ว่าการฆ่าข้าศึก จะว่าไม่บาปเลย มันก็ไม่ได้ คุณรู้จักไหมว่า บาปเขาแปลว่าอะไร ผู้ถาม ตอบไม่ได้ หลวงพ่อ บาปเขาแปลว่าความชั่ว บุญเขาแปลว่าความดี ทหารที่ต้องฆ่าข้าศึก จะว่าไม่ชั่วเลย มันก็ไม่ได้ มันก็มีชั่ว แต่ว่าการฆ่าสัตว์ที่พระพุทธเจ้าตรัส การฆ่าสัตว์มันก็ฆ่าเขาเหมือนกัน แต่ว่าเจตนาการฆ่าอย่างหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เราฆ่าอย่างหนึ่ง มันบาปมากหรือชั่วน้อย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าฆ่าสัตว์ตัวเล็กมีโทษน้อยกว่าสัตว์ใหญ่ เพราะใช้กำลังใจน้อยกว่ากัน และประการที่สอง ฆ่าสัตว์ที่มีคุณมีโทษมากกว่าฆ่าสัตว์ไม่มีคุณ ทีนี้ก็สำหรับทหารฆ่าข้าศึก เราไม่ได้ฆ่าเพื่อส่วนตัว อย่าลืมว่าทุกคนอยากมีความสุขใช่ไหม ถ้าเรานอนอยู่กับบ้าน เรามีความสุขกว่าที่ไปอยู่ชายแดน ถ้าเราอยู่ชายแดนนอนอยู่เฉยๆ ดีกว่าไปยิงกับข้าศึก นี่ว่ากันตามความรู้สึกของใจ เอาความสบายกันนะ แต่ว่าทุกคนก็เต็มใจทำ ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ที่พึงได้รับก็คือ 1. ปวงชนชาวไทย 47 ล้านคนจะได้เป็นเอกราช 2. พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาติ เป็นที่สักการะของปวงชนชาวไทย พระองค์จะทรงมีความเป็นอยู่เป็นสุข 3. พระศาสนาจะทรงอยู่ได้ 4. ชาติจะทรงความเป็นเอกราช นี่รวมความว่าการที่เราทำนี่ไม่ได้มีเจตนาทำเป็นส่วนตัว ทำเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และเพื่อปวงชนชาวไทย ถ้าจะถามว่าฆ่าข้าศึกบาปไหม ก็ต้องตอบว่าบาป ถ้าจะถามว่าบาปมากหรือบาปน้อย ก็ต้องตอบว่าน้อย ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่า 1. เราไม่มีความโกรธกับเขาเป็นส่วนตัว 2. เราไม่ได้ทำเพื่อส่วนตัว เราทำเพื่อให้ส่วนรวมอยู่เป็นสุข เพราะว่าข้าศึกมารุกรานประเทศไทย เราจำเป็นจะต้องรักษาเอกราชหรือแผ่นดินของเราไว้ ไทยทั้งชาติอาจจะต้องเป็นทาสเขา ถ้าเราหาความสุขคนเดียว แต่ว่าพี่น้อง 47 ล้านคนจะมีความลำบาก ทีนี้ทหารที่มีความเสียสละเป็นบุคคลส่วนน้อย ทหารนี่มีไม่มาก ถ้าใช้กำลังกันจริงๆ ถ้าจะเทียบกับบุคคลชั่วอยู่เบื้องหลังมีมากกว่า แต่ว่าเราทั้งหมดพยายามเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปวงชนชาวไทย อันนี้เป็นความดี รวมความแล้ว ทหารที่ต้องต่อสู้กับข้าศึก บางคราวอาจจะต้องตาย ที่เราทำอย่างนั้น เพราะอาศัยจิตเมตตา ทีนี้ตัวเมตตานี่เป็นตัวดี เป็นตัวบุญ นี่คุณ เป็นอันว่าทั้งสองอย่างเราทำมันก้ำกึ่งกัน 1. เราฆ่าข้าศึก ถือว่าเป็นบาป 2. เราให้คนไทยที่อยู่เบื้องหลัง 47 ล้านคนเป็นสุขนี่เป็นบุญ ฉะนั้นการที่ทหารฆ่าข้าศึกจะถือว่าบาปไหม ก็ต้องถือว่าบาป แต่ว่าบาปของทหารมันมีนิดเดียว เพราะไม่ได้โกรธแค้นกันด้วยเรื่องส่วนตัว ถ้าเรื่องส่วนตัวเราคุยกันสบายๆ แต่นี่มาล่วงล้ำอธิปไตยของเรา เรายอมไม่ได้ ในเมื่อเรายอมไม่ได้ เราต้องรักษาอธิปไตยของเรา นี่จะว่าบาปมันก็บาป นี่เป็นเรื่องของทหาร เรื่องของชาติ เรื่องของบ้านเมือง แต่เรื่องของพระศาสนาก็เป็นเรื่องของพระศาสนา